แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่หลายคนชื่นชอบ และนี่คือ 10 อันดับแมวที่มีราคาแพงที่สุดในโลก โดยเรียงตามราคาสูงสุด 1. Ragdoll Ragdoll เป็นแมวที่มีนิสัยน่ารัก ชอบเล่นและมีขนยาวนุ่มมักจะมีตาสีฟ้าที่สวยงาม 2. Russian Blue แมวพันธุ์นี้มีขนสีฟ้าเงินและดวงตาสีเขียวสดใส ลักษณะท่าทางสงบและฉลาด 3. American Quick Claw โดดเด่นด้วยหูที่มีลักษณะโค้งงอไปด้านหลัง ขี้เล่นและเป็นมิตร 4. British Shorthair แมวพันธุ์นี้มีรูปร่างกลมขนสั้นและหนามักจะมีนิสัยสงบและรักสงบ 5. Scottish Fold มีจุดเด่นที่หูพับลงไปข้างหน้าทำให้มีรูปร่างที่น่ารักและแปลกตา 6. สฟิงซ์ แมวไร้ขนที่มีรูปลักษณ์โดดเด่นมีนิสัยเป็นมิตรและชอบความอบอุ่น 7. เปอร์เซีย แมวขนยาวที่มีใบหน้าที่กลมและราบ มักจะได้รับความนิยมมากในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบแมว 8. เบงกอล เบงกอลมีขนลายเสือดาวที่สวยงามและมีลักษณะนิสัยที่กระตือรือร้นและชอบเล่น 9. ซาวันนา แมวที่มีขนาดใหญ่และรูปลักษณ์คล้ายเสือชีต้า เกิดจากการผสมข้ามระหว่างแมวบ้านกับเสือเซอร์วอล 10. อาชีรา อาชีราเป็นแมวที่แพงที่สุดในโลก เป็นการผสมข้ามระหว่างแมวบ้านกับแมวป่า ซึ่งมีลักษณะเฉพาะที่สวยงามและมีขนาดใหญ่ แมวแต่ละพันธุ์มีลักษณะและราคาที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และการดูแลเป็นอย่างดีที่พวกมันได้รับ
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ